สุกี้โบราณร้านเด็ด ชื่อเสียงระดับ 20 ปี แต่อยู่แค่บรรทัดทองนี่เอง วันนี้หนึ่งในไทยแลนด์เราอยู่กันที่ร้านเจ๊หุยสุกี้โบราณค่ะ สาขาบรรทัดทองนะคะ แต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะจ๊ะเพราะบอกเลยว่าท้ายคลิปมีโปรโมชั่นมาบอก ดูกันไปยาวๆจ้าทางร้านเขาเป็นบุฟเฟ่ต์หัวละ199 บวกนะคะ แต่ราคาเนี้ยจะได้แค่หมูนะ ถ้าเป็นชาวเนื้อ lover เนี่ยบวกแค่100เดียวเท่านั้นค่ะ ซึ่งเขาไม่ได้มีสาขาเดียวนะคะ เขามีหลายสาขามาก แต่ความอร่อยเนี่ยแบบเดียวกันหมดไปสาขาที่สะดวกได้เลยอร่อยเหมือนกันค่ะ ซึ่งสำหรับร้านเจ๊หุยสุกี้โบราณเขาเป็นสุกี้โบราณแท้ๆเลยนะคะ รสชาติคืออร่อยนัวแบบเฉพาะตัวไม่เหมือนใครสไตล์ไทยจีนนะเธอ ซึ่งเขาเปิดมามากกว่า 20 ปีแล้วถ้าไม่เลิศจริงไม่อยู่นานขนาดนี้นะคะงั้นมาลองกันไปเลยจัดไปอย่างละหนึ่งน้ำซุปของเขาเนี่ยเป็นน้ำซุปกระดูกหมูที่หอมกลมกล่อมมาก ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยมี 3 แบบนะคุณแม่เขามีน้ำจิ้มสูตรเฉพาะของทางร้าน 1 เลยคือสูตรดั้งเดิม 2 คือสูตรเสฉวนและ 3 น้ำจิ้มโบราณที่เป็นเต้าหู้ยี้แบบนี้เลยค่ะ จุดเด่นของร้านอยู่ที่หมูหมักสุกี้โบราณนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มอร่อย ซึ่งนุ่มจริงนะ ต้องให้ แต่นอกจากหมูหมักนุ่มเด้งแล้วยังมีเมนูพิเศษอื่นๆนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เราได้รับเนี่ยก็จะเป็นปอเปี๊ยะสวรรค์กับเกี๊ยวทอดกรอบ ซึ่งบอกเลยว่าอร่อย คือกินเพลินเกิน แล้วยายตัวเกี๊ยวทอดกับปอเปี๊ยะสวรรค์น่ะเป็นสูตรเจ๊หุยเยาวราชที่มีชื่อเสียงโด่งดังมานานกว่า 30 ปีแกมันดีจริงนะกรอบนอกนุ่มในอ่ะต้องมาลอง ที่สำคัญเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ถ้าสั่งเป็นชุดเซ็ต299 รับฟรีกุ้งแม่น้ำตัวเบ้อเริ่มเทิ่มแบบนี้ไปเลยค่ะ ยังไม่ได้หมดโปรพิเศษแค่นี้นะคะ นักเรียนนักศึกษามีโปรพิเศษดังนี้เลย โชว์บัตรนักเรียนนักศึกษาได้เลยนะจ๊ะฟังมาถึงตรงนี้ใครสนใจอยากรับร้านนี้ไปเปิดแฟรนไชส์เขาก็มีเช่นกัน มีหลายไซส์มีหลาย type ให้เลือกเลยนะคะ อยากเปิดหน้าเซเว่นหน้าโลตัสอะไรสามารถติดต่อทางเจ๊หุยสุกี้โบราณเพื่อเปิดแฟรนไชส์ได้นะจ๊ะสำหรับร้านเจ๊หุยสุกี้โบราณนะคะ ทางร้านเปิด 11 โมงถึงเที่ยงคืน เลิกงานดึกเรียนพิเศษดึกก็ยังอิ่มอร่อยได้ไม่ต้องห่วง ส่วนที่จอดรถจอดที่จุฬาซอย 8 ได้เลยนะคะ เพราะร้านอยู่ตรงข้ามซอย 8
หรือจอดที่ตึกมิ้นท์ทาวเวอร์ก็ได้นะคะ อยู่ตรงข้ามร้านเช่นเดียวกัน เป็นที่จอดยอดฮิตของคนแถวนี้
ถ้าใครติดใจรสชาติแต่ไม่สะดวกเดินทางมาสั่งผ่าน Delivery ได้นะคะ Grab Line Man Robinhood เลือกที่สะดวกได้เลย ก่อนจบคลิปมีเซอร์ไพรส์ไปอีกกับเมนูใหม่เมนูสุกี้คลุกค่ะ แต่เป็นแบบ Grab and Go นะคะ เป็นสุกี้ที่ไม่มีน้ำมันเจ้าแรกในไทย ไปทานที่บ้านฟินๆกันได้เลย ถ้าอยากลองสุกี้โบราณสูตรเด็ด import จากดินแดนเยาวราชตำนาน 20 ปีแล้วก็ต้องมาลองที่เจ๊หุยสุกี้โบราณนะ